มาตามกันกับนะคะในประเด็นเรื่องของ Digital Wallet กัน เพราะว่ามันมีท่าทีและปฏิกิริยาออกมาอย่างทางด้านของคุณหมอวรงค์ค่ะ คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยนะคะมีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook เอาไว้นะคะว่า ในประเด็นเรื่องของเงินหมื่นนะคะตามโครงการ Digital Wallet เนี่ย นายกรัฐมนตรีกำลังซื้อเวลา ทำไมวันที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยแถลงเรื่องของ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันถึงมีบทสรุปแค่เพียงครม.เนี่ยเห็นชอบหลักการของโครงการนี้แต่ยังไม่ใช่อนุมัติโครงการ และก็นายกรัฐมนตรีมีการกล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ด้วย ว่าในส่วนข้อห่วงใยใดๆก็ตามเช่นประเด็นอำนาจหน้าที่ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้สั่งการว่าถ้าหากว่ามีประเด็นข้อสงสัยเนี่ยให้ส่งเรื่องไปถามที่กฤษฎีกา เพราะฉะนั้นทางคุณหมอวรงค์ก็ตั้งข้อสังเกตแล้วค่ะว่าทำไมรัฐบาลจะทำโครงการใหญ่ขนาดนี้ระดับนายกรัฐมนตรีถึงลงมาแถลงเองเป็นครั้งที่สามและยังไม่มีความชัดเจนอะไรไม่ปรึกษากฤษฎีกาให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะมาแถลงโดยเฉพาะประเด็นการใช้เงินของธกสตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะทางคุณหมอวรงค์ก็คิดว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยโครงการนี้จะทำไม่ได้หรือว่าอาจจะต้องลดขนาดลงไปเพราะว่าทางคุณหมอวรงค์เนี่ยนะคะก็บอกได้ไปคุยกันมากับอดีตคนธกสแล้วค่ะที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขมาตราเก้าซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของธกสและได้ข้อสรุปชัดเจนค่ะว่าไม่สามารถที่จะเอาเงินธกสเนี่ยไปแจกได้ โดยเนี่ยนะคะ ทางผู้ที่เคยเป็นอดีตคนธกสแล้วก็มีส่วนร่วมในการแก้พรบธกสเนี่ยได้เขียนคำอธิบายเอาไว้นะคะว่าทำไมถึงทำไม่ได้ เพื่อที่ใช้เผยแพร่กับประชาชนให้เข้าใจถึงขอบเขตของวัตถุประสงค์ธกสค่ะที่กำหนดเอาไว้ในพรบธกสมาตราเก้าเนี่ยมันจะมีสี่ข้อด้วยกันก็คือมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามและวงเล็บสี่ และที่ผ่านมานะคะธกสดำเนินการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นนโยบายจากภาครัฐเนี่ยหลายโครงการที่สำคัญสำคัญด้วยกันก็คือหนึ่งโครงการรับจำนำข้าวธกสดำเนินการภายใต้วัตถุประสงค์มาตราเก้าวงเล็บหนึ่ง ในข้อกคือให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรสำหรับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม แล้วก็สองค่ะโครงการประกันรายได้ธกสดำเนินการภายใต้ขอบวัตถุประสงค์มาตราเก้าวงเล็บหนึ่งข้องอดำเนินกิจการตามโครงการที่เป็นการส่งเสริมนะคะหรือว่าสนับสนุนการประกอบเกษตรกรรมเพื่อเพิ่มรายได้ แล้วก็สามโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผู้ปลูกข้าวนะคะซึ่งจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกินคนละยี่สิบไร่เนี่ยธกสก็มีการดำเนินการภายใต้ขอบวัตถุประสงค์ในมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งในข้องอคือดำเนินกิจการตามโครงการที่เป็นการส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนการประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพื่อเพิ่มรายได้เนี่ยนะคะในขณะที่โครงการ Digital Wallet ที่จ่ายกันคนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันไม่อยู่ในขอบวัตถุประสงค์ตามมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งในข้องอ และก็ไม่ได้เป็นโครงการที่ส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนการประกอบเกษตรกรรม เพราะว่าโครงการมีวัตถุประสงค์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ เกษตรกรผู้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนำไปใช้จ่าย ในการดำรงชีวิตทั่วไป ไม่ได้นำไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างชัดเจน และก็สองไม่ได้เป็นโครงการที่ส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนการประกอบเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มรายได้ เพราะว่าเกษตรกรผู้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้น สามารถนำไปใช้จ่ายที่ไม่เกี่ยวข้องกันกับการประกอบอาชีพได้ มันถึงไม่ได้เป็นไปตามการส่งเสริม หรือสนับสนุนการประกอบกิจการเพื่อเพิ่มรายได้ค่ะ แล้วก็สามไม่ได้เป็นโครงการที่ส่งเสริมหรือว่าสนับสนุนการประกอบเกษตรกรรม เพื่อเพิ่มรายได้หรือว่าพัฒนาคุณภาพชีวิต เพราะว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามกฎกระทรวงท้ายมาตราเก้าเนี่ยขยายความมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งข้องอเอาไว้ค่ะว่า จะต้องเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เกี่ยวกันกับการศึกษาการอบรมการดูงาน การรักษาพยาบาล และก็การปรับปรุงการจัดหาที่อยู่อาศัยเท่านั้น เพราะฉะนั้นสำหรับวัตถุประสงค์ของธกสเนี่ยตามมาตราเก้าวงเล็บสามเนี่ยก็เนื่องมาจากมาตรานี้เป็นมาตรการเป็นมาตราที่มีการเพิ่มเติม เพื่อขยายวัตถุประสงค์ของธกสในปี สี่เก้า โดยสภาก็เห็นชอบให้ธกสขยายบทบาทนะคะจากการให้ความช่วยเหลือจากเดิมเนี่ยได้เฉพาะเกษตรกรตามมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งให้สามารถให้ความช่วยเหลือทางการเงินและการบริหารจัดการไปยังกลุ่มอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลกลุ่มบุคคลผู้ประกอบการกองทุนหมู่บ้านหรือว่าชุมชน ทั้งนี้ก็เพื่อให้ธกสค่ะ สามารถให้ความช่วยเหลือเกษตรกรครอบคลุมตลอดไปถึงห่วงโซ่สินค้าเกษตร ตั้งแต่การผลิตการแปรรูปและก็การตลาด เพราะฉะนั้นการพิจารณา ในการดำเนินโครงการ Digital Wallet กับเกษตรกรเนี่ย มันอยู่ในขอบวัตถุประสงค์ของธกสหรือเปล่า ก็ให้พิจารณาขอบวัตถุประสงค์ของธกสในมาตราเก้าวงเล็บหนึ่งที่เป็นวัตถุประสงค์หลักในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรนั่นเอง คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะมันก็เลยจะกลายเป็นประเด็นปัญหาละค่ะ ที่ทางตัวคุณหมอวรงค์นั้นออกมาไล่เรียงให้ได้เห็นภาพนะคะของ เอ่อเนื้อหาในพรบธกสแล้วค่ะว่าน่าจะเป็นปัญหากันออกมาแล้วสำหรับโครงการ Digital Wallet นะคะคุณผู้ฟังคะ ในขณะที่ทางคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลเนี่ยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และประธานกรรมการด้านวิชาการพรรคพลังประชารัฐก็โพสต์ Facebook ว่าขอให้ทางคณะกรรมการกฤษฎีกานั้นทำให้ประเด็นประเด็นนี้มันชัดเจนแบบตรงไปตรงมาสักที โดยจะฟันธงไปเลยว่ากฎหมายอนุญาตที่ทำได้หรือทำไม่ได้ เพื่อให้การทำงานของสำนักงานนั้นเป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนอย่างแท้จริงอ่ะก็รอติดตามกันดูกับโครงการ Digital Wallet นะคะ ก็ยังวนลูปกันอยู่นะคะ กับประเด็นประเด็นนี้ค่ะ